ใครทำลูกใครทำ ใครทำอลิทำหมออลิทำเหรอตัวทำตัวเองเหรอ
อลิทำพี่อิงเหรอ
ฮะ
อลิทำพี่อิงหรือพี่อิงทำอลิ
<laughs> อลิทำอีกนะเหรอ เออ ระวังเนอะ <laughs> เมาอีหยัง ขออีกเทื่อนึงได้ปะ อืม โอ้ย
โอ้ย
ใครจักจีใครจักจี ใครจักจี ใครจักจี
ขอโทษไปเห็นที่ขอโทษ ออกก่อน ไม่เอา
<laughs> เครียด เครียดปะเอานอนนอนโอ้นอนหลับ
โอ้ยนอนอย่างนมมือ
<laughs> อลีจะไปหาเห็นนั่น พี่หมีนอนยกมือไหววันนี้ อีหมาหน่อย
ซ้ำปากไหล ปากแม้
ปากเพอเวอร์เรียวอ่ะ
ปากเหมือนใครนะ
<laughs>
ปากเหมือนใคร
ปากเหมือนใครลูก เออปากลีด
ดูแค่วหน่อย
เว้ย
ไอ้บิด
เขียวเยือนแล้วเหรอ
ยิ้ม มองบน
สวัสดีค่ะอลิสจ้าสวยเร็วใครมา
ใครมา
ใครมา
กลัว
กลัวไหม เอา คือนอนทาทางเถอะ
ก็อยากมองหน้าแหม
มี
ไหวแบบบ่มองหน้า
เด้งใส่เฮ้าไหม
เออ
ไหวแบบบ่มองหน้า
ไปห้องไหนแล้วก็เด้งใส่เฮ้าต่างหากไหม
เออ เออ อีหมาหน่อย
ไม่ลืมหรอกสภาพ
แอะ
ไม่อะไรมากมายก็จะไม่ลืม
เออ
ถ้าอะไรมากมายก็จะลืม มีปูอยู่นะ อิง มีปูอยู่นะมีร้านเดียวแต่ไม่รู้จะสดไหม จะยังไปเอา
ฮะ
กลัวจังไหน ไม่ได้เห็ดอหย่างล่ะ
มาเจียวกูมากลัวแล้วต้องทำยังไงลูกกลัวแล้วทำอย่าไปจก ดัง
สวัสดีค่ะ
จ้าสวยป้าก่อนเออ
แล้วก็ยิ้ม
จ้าสวยๆเลย
ยิ้มยิ้มสู้
ยิ้มแล้วก็
สวัสดีค่ะ
บายบายจุ๊บจุ๊บบายบาย
บายบายอยากไปไหนบายบายไปเลย
เย้
สวัสดีค่ะพี่แบมก่อน จ้าสวยๆทำดีๆ
นึกว่าแต่บ่แม่นงานปีงานปี
เออ
ฮะ
หลายสีนะไหมคะ
อันหลายๆสีอันเบิดแล้วค่ะยี่หล่าสั่งมาใหม่กับบ่ทันสงกรานต์ก็เลยบ่ได้สั่ง
บ่มีบ่มี
เสือนะคะ เรือซ้ำนี่ละค่ะ
ถามพ่อกัน
วันนี้เขาอยู่ซ้ำสูงขอนแก่นนะคะ
มาที่หนีผมให้มันสวยไหมเนี่ย
มีอย่างไงนะ ไก่
ว้าวสีม่วงเข้ากับชุดเลยอลิส สวยเลย สวยเลย ช่วยเลย
อันนี้เสื้อเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะจ่ายเรียบร้อย นะถ่ายรูปกันนะหนึ่งสองอลิสอลิสหนึ่งสอง เอ๊เรียบร้อยค่ะ จ่ายยิ้มเลย
พ่อใช่ไหมตีเนี่ย พ่อจริงๆด้วย
ตี
อ่า
บอดี้สแลมนี่จังสี่กับเป็นพ่อ
<laughs> แม่น พ่อตีกลองอลิสพ่อตีกลอง
วันนี้คุณย่านะมาคอมเมนต์รูปเราด้วย
อืม
บอกว่าให้หมอนมีเอง
<laughs> ระวังดิ
ขโมยหลาน
ระวังดิ
เพื่อนมาเล่นหลายเพื่อนว่า
อ่า
หมอนต้องมีเองแล้วล่ะ
พี่หมอนเชื่อเรื่องลูกอิจฉาไหม ลูกอิจฉาไหมที่เขาพูดกันน่ะ แบบพี่หมอนรักแบบเด็กคนอื่นมากๆอย่างเงี้ยแบบเขาจะมาเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะหนูก็ไม่รู้นะเออ
รักอลิส หรอ แต่ว่ามันพี่กับว่าแม่นพระแม่มาลีที่สิส่งบริสุทธิ์แล้วบ่มีผู้ใดบ่มีอีหยังเลยแหละจะมีลูกไก่นะ
<laughs> เนาะไม่ได้กลับบ้านเลย
มันต้องมีกระบวนการผลิตก่อนมันจะสิมีได้
<laughs> เอาใครทำพี่อิงนะนั่น
ขอโทษเร็ว
ใครทำพี่อิงนะนั่น
เกิดอะไรขึ้นทำไม
ขอโทษค่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมอุ๋งอิงต้องร้องไห้
เออ
จับตรงนี้
ทำยังไงปลอบยังไงเวลาคนร้องไห้อ่ะทำยังไงลูก
เกิดอะไรขึ้นทำไมอุ๋งอิงต้องร้องไห้
พี่อิงจ๋า
นี่ต้องพูดว่าขอโทษค่ะก่อน
ขอโทษค่ะ
ว้าย
<laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะโอโอที่แหละโอโอ
จุ๊บก่อนจุ๊บตรงนี้จุ๊บตรงนี้
โอ้ยจะเป็นหุ่นจัก
<laughs> โอโอเร็วๆโอโอเร็ว
โอ้ดีกันนะเจ็บไหมถามสิ เจ็บไหม
<laughs> เจ็บไหมถามไหม
ตกใจ
เออ
เศร้าไปเข่ามึง
อ๋อ สิเพี้ยนะคะเนี่ยนะ
เศร้าไปเข่ามึงนะ เมื่อวานเหรอ
อ๋อแม่น่ะแม่น่ะเมื่อวาน
เมื่อวาน ไม่ตาแลนเลย
บอลมได้ยินหารีสอร์ท <laughs> แล้วไปลมอยู่ข้างหลังอีกเทือนึง
พ่อบอกว่าก็เวลาใส่สลับเข่าอ่ะเขาก็ไม่ลง
เออ ไม่ล้มจริงๆนะ
แถว
ตอนแรกอ่ะหมอนบอกว่า
แถวกระต่าย
เออ
แม่ปล่อยไปเลยล้มก็ปล่อยล้มไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็จำ
เนี่ย
ไม่มี
อลิสสรุปอลิสไม่จำ
<laughs>
ก็จริง
ล้มกี่ครั้งก็ไม่เคยจำ ตัวอะไรย่ะปลาไงลูก
ไม่ใช่ปิรันย่า
หัวก็
<laughs>
อันนี้ดีแท้
เนี่ยปะกุ้งอลิสทำ
อาริไทม์
เอานอนนอนอลิสนอนด้วยกัน
อลิสทำ
เออ
ขอโทษปะกุ้งขอโทษจ้า
<laughs> เฉยเหรอ
ขอโทษจ้าปะกุ้งเร็ว
ขอโทษจ้าเร็วขอโทษค่ะ
ค่ะ
พูดด้วย
นอนกันยังไงนอนยังไง
เอา
ขอโทษค่ะไม่ทำแล้วค่ะ
<laughs> หัวเจอ หัวหยาดยังเ
มันหนาจับมันหนานี่เขาเรียกว่ามันแบบ
ออ
เล่นแล้วก็อยากคุดจับ
มันอะไร
มันเกาะได้เลยแล้วมันขิงวันนี้ก็เลยดึงไงเออ
หนาเล่นเนี้ย
มันหามันอะไรอย่างเงี้ย แคะอะไรแบบนี้
มันมวนเด้
เออ
ไม่เป็นสัมผัสของเด็กไง
มวน อืม
แต่ว่าถ้าเป็น เราโตแล้วนะ
โตแล้ว
โตแล้วมันแค่
ไอ้นั่นก็แคะ นั่นก็แคะ
ใครทำ
ไอ้อยู่ชลบุรีนั่นก็แคะ
พ่อทำแล้ว
ดักดังมากเลย
แฟนนี้ก็แคะ
<laughs> ว่าพี่หญิงว่าหนูดักดำอ่ะ
นั่งแคะเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้เขินอะไรนักหนา
เขาแกะอันนี้หรือเปล่าเอ๊ะเขาทำความสะอาดให้หรือเปล่า
อ้าดักดำมากเลย
ไปฉีดไหมลูกฉีดดักเขา
จะไปซองเห็นว่าเขาแพ้ด้วยนะ
ดากอลิสดำจัง
มียังบ็อกเซอร์
<laughs> นี่ดักดำไหม
โทรไปหาไอโซ่
นี่ดักดำไหม
ไอ้หนุ่ม
ว้ายหลับแล้วเหรอคุยด้วยหน่อย
เบิ่งจมูก
มันใส่ L หรือว่าใส่
ฉันดูอยู่
แล้วพูดใส่กล้องอย่างนี้ได้เลยเหรอว่าบ็อกเซอร์คนอื่นใส่ไซส์อะไรอย่างเงี้ย
มันสิขืนบ่ลูก มันสิขืนบ่ดังเนี่ย ขึ้นเหรอโตขึ้นดังจะมาใช่ไหม
แต่ว่ารองเท้าน่ะมั่นใจว่า 44 แน่
ทำอะไรอย่างนั้นไม่เอา
ถ้าซื้อบ็อกเซอร์แสดงว่าเมียนะ
ทำยังไงท่าอะไรเมื่อกี้อ่ะ
เงียบๆเลย
เอาเขาต้องการเขาต้องการดู
เงียบ
<laughs>
แล ความเป็นส่วนตัวของเธอไง
เอา
ถ้าคนแต่ไม่
เงียบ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 
แกยังถามว่ารู้ได้ไงว่าเขาใส่บ็อกเซอร์
เงียบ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 
อ่ะหนูรู้กันแล้วกันอ่ะพี่ชอบใส่กางเกงในสีขาวกับสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็มีสีเทาอยู่2ตัว แต่ว่าของหนูอ่ะมีลายเป็ดน้อย กับไอ้อุลตร้าแมนอ่ะ
<laughs>
รู้ยันลายแกบอกรู้ยันลาย
ทำท่าหลับอยู่นั่นล่ะ
มันก็มีอะไรเยอะแยะแม่
เออสิรับพี่ดี
พี่หญิงจะหลับแล้วล่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าจะเป่าไม่เป่า
ไม่ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไว้ตามนี้นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ